ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ
ด่วน 16 จังหวัดรับมือฝนคืนนี้ แอดมินก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้ง กับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ โดยในวันนี้แอดมินจะมาประกาศแจ้งเตือนพื้นที่ที่จะมีฝนเข้ามา จากการแจ้งเตือนของทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยา โดยในคืนนี้จะมีฝนเข้ามา 16 จังหวัด โดยพื้นที่ฝน 10% ของพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคใต้ฝั่งตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตก ส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงภาคกลาง จะมีฝนเข้ามาเล็กน้อยบางพื้นที่ โดยพื้นที่ฝน 16 จังหวัด เน้นจังหวัดอำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ตรัง สตูล กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมถึงภาคกลางจะมีฝนเข้ามาเล็กน้อยบางพื้นที่ เนื่องจากจะมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากทะเลเข้ามาปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนตกฟ้าคะนองบางพื้นที่ รวมถึงจะมีบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นระลอกใหม่ ได้แผ่ลงมาปกคลุมถึงประเทศจีนทางตอนใต้ เวียดนามตอนบน และทะเลจีนใต้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว คาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบนของประเทศไทยในวันพรุ่งนี้ 31 มกราคม ดังนั้นขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน ดูแลรักษาสุขภาพ จากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง อากาศที่แปรปรวนในระยะนี้ไว้ด้วย หากมีข้อมูลเพิ่มเติมยังไง แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกัน เป็นไงกันบ้างครับ ในแต่ละพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน สภาพอากาศเป็นเช่นไรกันบ้าง อย่าลืมรายงานสถานการณ์ แจ้งข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ แอดมินขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน ร่ำรวยเงินทอง เงินไหลนองทองไหลมา โชคดีมีความสุข ขอบคุณและสวัสดีครับ